คลิปนี้ไม่มีคำเตือน วายอ เพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้น ใครจะดูก็ดูเลย แล้วเลือกเพื่อนมาดูด้วยนะ
กูไม่ดีดมึงยังหาว่ากูดีด กูไม่ดูดมึงยังหาว่ากูดูด กูไม่สูบมึงยังหาว่ากูสูบ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนันทวัฒิ TH นะครับ วันนี้ผมจะมา เอาชีวิตรอดในป่านะครับ หาของหาของในป่านะครับ หาพวกสัตว์ป่าอะไรมากินนะครับ ไปแล้วครับ ไปหากันเลยครับ ในนู่นกันครับ ไปเลยครับ ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยครับ อืมมือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมหารอครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยคันคันคัน นี่ก็เป็นเสื้อที่ผมนะครับ ได้มาจากสงครามกรุงศรี มันสภาพอย่างนี้แหละครับ ทีแรกมันก็ดีครับ ลุยป่าครับ ดูดูหนามสิครับ ดูหนามสิครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น สนามรบนะครับ ที่ผมมาลบกันนะครับ ลบอะครับ ลบอย่างลบอะ พูดซึกขันว่ะ นี่นะครับ มันจะเป็นช่องทาง ผมจะได้ไปหาพวกสัตว์ป่า ได้ยินเสียงนกไหมครับ จุกรูจุกรู แม่งอะโต้ นี่ครับน้องโต้เจออะไรเฮ้ย ได้มาจากไหนครับเนี่ย
อุ้ยผมเห็นครับมันตกมาครับ
ได้มาครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไข่ นกเขานะครับ นกเขาที่อยู่บนฟ้าครับ แต่มันร้าวแล้วครับ มันเจออุณหภูมิที่เย็นนะครับ ติดลบศูนย์องศาครับ ขันว่ะ ไปกันต่อครับเผื่อจะเจอเยอะกว่านี้ อันนี้ร้าวนะครับ แผ่นดินไหว เหมือนจะไม่มี นี่ก็มาอีกทางแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้มันไข่อะไรอะครับ
ไม่รู้ครับผมเห็นครับ
อันนี้มันไข่นกกระยางหรือเปล่าครับ ใช่แล้วครับ ไข่นกกระยางครับ เป็นนกกระยางตัวใหญ่อะครับ ตัวเท่านี้ ดูไข่มันสิครับ นี่ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ไข่ไข่นกกระยางครับ ตัวสีขาวแต่ไข่สี ไข่สีอะไรนะครับ
สีไข่ครับ
ไข่สีไข่ ไปครับผมก็ได้วัตถุดิบแล้วนะครับวันนี้ ผมจะไปทำอาหารกันเลยนะครับผมก็จะมาทำวันนี้เมนู อะไรนะก่อนนึกก่อนนึก ไข่หลามไข่ครับ นะครับ ในในบ้องครับในบอกครับนี่ ผมเหลามาแล้วครับ ผมก็จะตอกไข่ใส่ในนี้เลยนะครับ อุ้ย ฟังเสียง เป็นเสียงอย่างนี้วะ ผมก็จะ ตอกใส่ทีละแก่นทีละแก่นเลยนะครับ แก้ว ได้หลายอย่างครับเป็นฝาปิดนี่ก็ได้นี่ ไม่ใช่แก้วอะไรนะครับอันนี้เป็นแก้วกินน้ำครับ <laughs> เราจะมาใส่กันเลยเนาะ มาครับ อุ้ย <laughs> อุ้ยไข่แตก <laughs> เอ้ยทิ้งไปเลยครับ นะครับ ตากล้องถือแป๊บ ขอตัวไปล้างแป๊บครับ นะครับ นี่นะครับเราจะมาเปลี่ยนวิธีเอาไข่ใส่บอกใหม่นะครับเมื่อกี้ สองแก่นสองหน่วย ออกหมดเลยครับ คลิปนี้เหมือนจะไม่ได้กินครับผมอุตส่าห์ไปล่าหามาไข่นกกระยางครับ สดๆ นี่ อุ้ย ไป ทิ้งไปเลยครับ กูก็ต้องกลับไปอาบน้ำใหม่แฮมแล้วนะ นี่นะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครบแล้วนะครับห้าแก่นห้าหน่วย กินอาหารครบห้าหมู่อันนี้ครับ โอ้ยมันจะคว่ำอ่ะ ตักใส่เอาก็ได้ครับ นี่ครับหนึ่งลูกอุ้ยเทพอะครับตักไข่แดงยังไม่แตกอะครับน้องๆสองครับอันนี้แตกอยู่แล้วอุ้ยมัด แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอาไข่ขาวนะครับตามเข้าไป นี่ได้แล้วครับ แล้วก็จะเอาปากขวดซุปอุ้ย พอได้ <laughs> ได้สิครับ นี่ครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเทไข่ลง เทไข่ลงไปเลยครับ เฮ้ยเอาเรื่อง หมดครับ อุ้ยได้เยอะอยู่นะครับดูสิครับ เกือบเต็มเลยครับเต็มพอดีเลยครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้อุ้ยแจ๋ว เรามาเริ่ม นี่ เราจะใส่นี่ก่อนนะครับ ต้นหอมผักชีครับใส่โรยไปเลย นี่ โอ้โห แบบเลอะครับเลอะหมดเลย นี่ครับ ถือครับถือแป๊บ นี่ครับส่วนผสมของผมนะครับก็จะมี ผงนัวนะครับใส่ลงไปหนึ่งช้อน มีแค่สองอย่างนี่แหละครับแล้วก็น้ำปลาครับ ไม่มีอะไรมาก <laughs> เสร็จแล้วครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คนครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเผาไฟเลยนะครับไปเลยครับ ผมก็จะเอา ผมก็จะทำการเผาเลยนะครับ
มา
ร่อนขนาด นี่ครับวางไปเลย
มาวางตรงกลาง
โอ้โห โอ้ แบบโคตรร้อนเลยครับ นี่นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกมายังไงครับตัดไปตอนที่สุกเลยแล้วกันครับไปเลยสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะมา ลองแกะดูนะครับว่ามันกินได้ไหมโอ้ ติดนะ นี่กลิ่นใช้ได้ครับดมครับมันกลิ่นเหมือนโรตี เราจะมาปอกเหมือนข้าวหลามเลยนะครับ วิแบบหอมหอมข้าวหลามอะครับ หอมเหมือนข้าวหลามเลย โอ้โห อืม อืม
กำละกำละ
เฮ้ยแบบ ร้อนครับแต่ว่ากลิ่นหอมกลิ่นใช้ได้ครับแต่รสชาติไม่รู้เป็นไง อืมแกะเลยละกัน นี่อุ้ยก็ได้อยู่นะครับ แต่ร้อน แต่ตรงปากนี่ไม่มีนะครับเอา โอ้โห โอ้ ไข่นกกระยางครับ เออโห กินกินกินใช้ได้ครับ ชิม ตรงนี้ จิ้ม อันนี้คือจิ้ม ขอจอนได้เลย เฮ้ยนินทากูนะขอน้ำปลาเลย
น้ำปลาน้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาแล้วมันเค็มนะ อ่ะ เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับเราเราจะมาเริ่มกินกันเลยเนาะ โต้ ครับอร่อย กลิ่นมันข้าวหลามครับ นู่นสองคนนู่นสวาวมากอยู่นู่น อืมใช้ได้ครับใช้ได้
ยังไง
ไม่เลว ถือว่าใช้ได้
จับจับ
ไม่รู้รสชาติอะไรเลยครับร้อน กลิ่นมันหอมเหรอ
หอมครับ หอมอะไรครับ
หอมกระเทียมพริกไทยครับ
เชื่อหอมทาน
ใหม่กับทั้งบอกครับ
หอมควัน
แค่ดมก็อิ่มแล้วครับดมสิครับ อืม อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออมันเป็นยังผม ไข่ใช่ไหม ไข่บะซุก กะ
ไม่ผมก็
อร่อย โอ้เหี้ยกันเลย จิ้มจิ้มแต่ก็จิ้ม โอ้โอ้โอ้ เค็มครับ โอ้ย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 ร้อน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  อื้อหือ โอ้เข้าหัวนี่ยัง ครับคำสุดท้าย
โนบูลลี่โนบูลลี่
นะครับ หมดแล้วนะครับก็ถือว่า อร่อยครับใช้ได้ ใช้ไม่ได้ครับใช้ไปซื้อของไม่ได้ <laughs> ครับ
ก็มากัดเช่นนี้
ถ้าอุ้ย ยังไม่หมดครับโอ้
มันซ่อนนะมันซ่อน
หมดแล้วครับ นะครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดสับ
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อให้พวกเราแล้วพวกผมแล้วก็ใครต่างๆแล้วก็ นั่นแหละครับผมพูดมั่วแล้ว ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ